คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลกระดาษอัดแท่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเข้าไปควบคุมเพลิงแต่ว่าจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังคงพบนะคะว่ามีกลุ่มควันปกคลุมอยู่จึงจำเป็นที่จะต้องฉีดน้ำเข้าควบคุมอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในนิคมอุตสาหกรรมมังกรทองในพื้นที่ของหมู่ที่ 2 ตำบลเขาซกอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีเหตุเกิดภายในบริษัทแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบริษัทรีไซเคิลกระดาษอัดแท่งขณะเกิดเหตุคนงานกำลังทำงานต่างก็วิ่งหนีกันออกมาไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะโดยต้นเพลิงได้เกิดที่โกดังที่ 2 บนเนื้อที่ประมาณ100 คูณ 200 เมตรเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากพื้นที่ต่างๆรวมถึงรถน้ำจำนวนมากหลายสิบคันค่ะได้ระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปในโกดังที่ 1 3 4 และ 5 แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเนื่องจากว่าภายในโกดังนั้นรวมถึงบริเวณโดยรอบเป็นกระดาษอัดแท่งเพื่อรอการรีไซเคิลซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีประกอบกับในช่วงนั้นนะคะลมกระโชกแรงค่ะทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำได้แค่เพียงฉีดน้ำสกัดเพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังโกดังข้างเคียงอีก 4 โกดังขณะที่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ยังคงหมุนเวียนสับเปลี่ยนเพื่อฉีดน้ำสกัดเพลิงควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดและต้องใช้รถแบ็คโฮนะคะเขี่ยกระดาษอัดแท่งเพื่อใช้น้ำฉีดไม่ให้เชื้อเพลิงปะทุขึ้นมาโดยตลอดทั้งคืนนะคะก็ยังคงไม่สามารถที่จะดับไฟได้ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำได้เพียงแค่ใช้น้ำหล่อเลี้ยงควบคุมให้เพลิงอยู่ในวงจำกัดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ